ยามราตรีอับแสง บทที่ 5 วันนี้แม่สามีเรียกคนของนางไปถ่ายทอดคำสั่ง นางจึงส่งจีเสียงไป ปรากฏว่าตอนกลับมา สาวใช้ผู้ฉลาดเป็นกรดคนนี้ ถึงกับกัดริมฝีปากแน่น พอเห็นหน้าจื่อซิง ก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่กล้าพูด เอ๋ ชักจะไม่ค่อยเข้าท่าแล้ว พวกเราไปทำความสะอาดโถงวางโลงศพกันเถอะ จื่อซิ่งกล่าวเสียงราบเรียบ แล้วเดินนำจีเสียงกับหรูอี้ลิ่วไปยังห้องวางโลงศพ ทุกคนรังเกียจว่าสถานที่นี้อัปมงคล จึงไม่มีคนเยี่ยมกลายมา ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกแอบฟัง ถึงตอนนี้จีเสียงขอบตาแดงก่ำ คุณหนูเจ้าคะ นายหญิงผู้เฒ่าต้องการให้ท่านจัดการเซ่นไหว้ บรรพบุรุษอยู่ที่บ้านเจ้าค่ะ นี่มันเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรกัน หากบอกว่าศาลบรรพบุรุษตั้งอยู่กลางป่าเขา จะขอเซ่นไหว้อยู่ที่บ้านก็ไม่มีอันใดให้ตำหนิ แต่ศาลบรรพบุรุษตั้งอยู่ที่ชานเมืองนี้เอง แค่โดยสารรถม้าไม่ถึง2 เค่อก็ถึงแล้ว นางสอบถามเรื่องกฎระเบียบสกุลเฝิงมาเป็นอย่างดี การเซ่นไหว้บรรพบุรุษจะทำกันที่ศาลบรรพบุรุษ นอกจากนี้นางเพิ่งจะแต่งเข้าสกุลเฝิง สมควรไปกราบคารวะบรรพบุรุษสกุลเฝิงสักหน่อย จะได้ถือโอกาสนี้บันทึกชื่อไว้ในรายชื่อวงตระกูลเสียด้วยเลย อีกอย่างงานเซ่นไหว้บรรพบุรุษเป็นงานใหญ่ เหตุใดจึงโยนมาให้สะใภ้หมาดๆอย่างนางจัดการเพียงคนเดียว อย่าอ้อมค้อม เจ้าก็รู้ว่าข้าเกลียดการทายปริศนาเป็นที่สุด จื่อซิ่งขมวดคิ้วสั่งเสียงห้วน เล่ามาตรงๆ ยังจะมาอ้อมค้อม แค่ได้ยินนางก็เดาออกแล้ว ฉากหน้าต้องการให้จัดงานเซ่นไหว้บรรพบุรุษ อันที่จริงคือต้องการให้นางกับซานหลางคุกเข่าเฝ้าอยู่ที่บ้านตลอดทั้งคืน จนถึงวันขึ้น1ค่ำเดือนอ้าย ในขณะที่คนอื่นๆไปฉลองวันตรุษกันที่ศาลบรรพบุรุษต่างหาก ได้ยินอะไรมาบ้าง นางส่งจีเสียงไป ก็เพราะสาวใช้คนนี้ฉลาดหลักแหลม มักจะมีวิธีการสืบเสาะหาข่าวทั้งเท็จจริงมาได้โดยไม่เผยพิรุธ จีเสียงเปิดประตูหน้าต่างชะโงกมองซ้ายขวา เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครแอบฟัง จึงปิดงับอย่างมิดชิด แล้วกระซิบที่ข้างหูคุณหนูของตนเบาๆ บ่าวแอบได้ยินคุณนายรองพูดเท้าความถึงท่านเขยของพวกเราว่า ตอนอายุ13 วางเพลิงเผาศาลบรรพบุรุษ แล้วยังขังสาวใช้ของตัวเอง เอาไว้ในนั้นให้โดนไฟคอกตาย ทำให้บ้านใหญ่สกุลเฝิงโกลาหลวุ่นวายกันไปหมด พูดจบก็ยกมือปิดปากหรูอี้ไว้อย่างว่องไว การมิให้เสียงหวีดร้องเล็ดลอดออกมา จื่อซิ่งหน้าขาวเผือด เผาศาลบรรพบุรุษ นี่เป็นการกระทำที่เลวทรามต่ำช้า จนมิอาจให้อภัยได้ ระดับแคว้นเทียบเท่าวางแผนก่อกบฏ ระดับบ้านแม้ถูกตีตายทางการก็ไม่เอาผิด เรียกได้ว่าเป็นโทษใหญ่มหันต์แล้วเหตุใดในตอนนั้นยังเกี่ยวพันถึงสาวใช้คนหนึ่งด้วย ทำให้ผู้ฟังคิดไปในทางที่ไม่ดี แต่ฟังแล้วก็มีจุดที่แปลกๆอยู่เล็กน้อย พอสะใภ้รองพูดขึ้นมา แล้วเป็นอย่างไรต่อ จื่อซิ่งถามพลางบิดผ้าจนหมาด แล้วลงมือเช็ดโลงศพ ตีเสียงนับถือคุณหนูของตนจริงๆ ตอนนางได้ยินข่าวยังรู้สึกอกสั่นขวัญผวา แม้จะเป็นแค่สาวใช้ตัวเล็กๆ แต่ถึงอย่างไรก็เคยอยู่ในบ้านขุนนางที่มีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน นายท่านสี่ก็เป็นคนปากไม่มีหูรูด ไม่พอใจใครหรือไม่ได้ดั่งใจขึ้นมา ก็มักจะขึ้นเสียงก่นด่าลั่นบ้าน ไม่อยากฟังก็ยังได้ยินเต็มสองหู แค่พูดหรือกระทำการก้าวล้ำกฎระเบียบไปสักเล็กน้อย ก็สามารถถูกร้องเรียนกล่าวโทษให้ถอดยศได้ แล้วสัมมหาอะไรกับเรื่องที่ผิดศีลธรรมจรรยาเช่นนี้ มิถูกกล่าวโทษถึงขั้นตัดศีรษะหรอกหรือ แต่คุณหนูกลับถามด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งอย่างเหลือเชื่อ จากนั้นบ่าวได้ยินเสียงตบหน้าดังฉาด ตามมาด้วยเสียงตำหนิของท่านรอง นายผู้เฒ่ากับนายหญิงผู้เฒ่าก็ต่อว่าคุณนายรองด้วยเจ้าค่ะ จื่อซิ่งพยักหน้า เรื่องนี้มีลับลมคมในอยู่มาก หรูอี้มองคุณหนูของตนอย่างนับถือ คุณหนูสี่ของพวกนางดูแลจัดการเรื่องในบ้านมานานปี จะเรียกสักคำว่าจื่อชิงเทียนก็ไม่น่าเกลียด สามารถตัดสินใจจัดการเรื่องราวน้อยใหญ่ในบ้านได้อย่างเหมาะเจาะแม่นยำราวกับเทพเจ้า หากคุณหนูบอกว่ามีลับลมคมใน มั่นใจได้เลยว่าท่านเขยจะต้องถูกใส่ร้ายอย่างแน่นอน ตะลึงอะไร ยังไม่ไปเช็ดโต๊ะวางป้ายวิญญาณ จื่อซิ่งเคาะหน้าผากหรูอี้อย่างเสียอารมณ์ จีเสียงยังไม่มั่นใจเต็มที่ แต่อย่างน้อยตอนนี้หัวใจที่เต้นแรงจนแทบจะกระดอนออกมาข้างนอก ก็กลับไปเต้นเป็นจังหวะปกติ อยู่ในช่องอกเหมือนเดิม การได้เห็นคุณหนูเช็ดโลงศพ ด้วยสีหน้าไม่สะทกสะท้าน ทำให้จิตใจของนางสงบลงไปได้มาก หลังจากขบคิดใคร่ครวญ จื่อซิ่งจึงเอ่ยขึ้นว่า ในวันส่งท้ายปีเก่า พวกเจ้าจงกลับไปฉลองปีใหม่กับคนในครอบครัวให้พร้อมหน้า จีเสียง ข้าจำได้ว่าพี่สี่ของเจ้าทำงานเป็นเสี่ยวเอ้ออยู่ในร้านอาหารหรูอี้ พี่รองของเจ้าดูเหมือนจะมั่วสุมอยู่กับพวกสามศาสนาเก้าลัทธิ เรื่องในบ้านสกุลเฝิง จะต้องมีคนเอาไปซุบซิบนินทาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ ล้วนเก็บมาเล่าให้ข้าฟัง ทิ้งสะใภ้หุ้ยเอาไว้นี่ คืนวันขึ้น1ค่ำจำไว้ว่าต้องกลับมา เพราะวันขึ้น2ค่ำข้าจะต้องกลับบ้าน สาวใช้ทั้งสองดูตื่นเต้นดีใจ คิดไม่ถึงว่านอกจากจะได้กลับบ้านไปฉลองวันขึ้นปีใหม่ ยังจะได้ทำหน้าที่เป็นนักสืบอีกด้วย กล่าวได้ว่าติดตามคุณหนูสี่ ชีวิตช่างมีรสชาติดีจริงๆ จื่อซิ่งลอบถอนหายใจ แคว้นสู่ไร้แม่ทัพ ให้เลี้ยวฮวาเป็นทัพหน้า นางทำได้แค่ส่งสาวใช้ทั้งสองไปหาข่าว ฮ่า คนเก่งนี่ช่างหายากจริงๆ อันที่จริง ถามซานหลางตรงๆก็สิ้นเรื่อง แต่เมื่อนึกถึงท่าทางไม่พูดไม่จา ทำตัวราวกับศพเดินได้ของเขา นางก็ตัดสินใจว่าส่งเคราะห์ตัวเองจะดีกว่า หากคิดว่าจือซิ่งชอบทำอะไรลับหลังผู้อื่นก็ผิดแล้ว ตำราพิชัยสงครามกล่าวไว้ว่าให้ใช้ยุทธวิธีทั้งทางตรงทางอ้อมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การปกครองแผ่นดินก็เหมือนกับการนึ่งปลา การปกครองบ้านก็มิได้มีอันตรายน้อยไปกว่าการเดินทัพ ไม่ว่าเรื่องอะไรยังคงยืนอยู่บนหลักของเหตุผลและมารยาท เปิดอกพูดจากันให้รู้เรื่อง หากต้องการวางแผนการระยะยาว อย่าได้คิดใช้แผนปกปิดปิ้นป้อนหลอกลวง เพราะจะสำเร็จเพียงแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาว ยิ่งปิดยิ่งปะ ก็ยิ่งเพิ่มรอยโหว่ ก่อให้เกิดผลร้ายในภายภาคหน้ามากมายไม่รู้จบ ถึงจะรู้สึกหวั่นๆใจ แต่หลังจากกินข้าวอาบน้ำเสร็จ ย้ายเข้าไปนั่งในห้องอุ่น นางยังคงเล่าเรื่องที่ได้ยินมาให้สามีฟัง รวมถึงบอกว่าคิดจะทำอะไรต่อไปด้วย ผิดคาด ซานหลางเพียงแต่ใช้ดวงตาดำสนิทคู่นั้น จ้องมองนางนิ่งๆ ก่อนหันไปอ่านหนังสือต่อ ไม่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ดังที่คิด แต่ถึงอย่างไรก็ถือว่าได้รายงานให้ทราบเรียบร้อยแล้ว นางจึงก้มหน้าทำงานฝีมือต่อ ซานหลางมักจะมือเท้าเย็นเฉียบ ตอนกลับถึงบ้าน อาจเป็นเพราะเสื้อคลุมบางเกินไป จริงอยู่ยามเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิจักต้องสวมใส่ชุดขุนนาง แต่แม้กระทั่งเสื้อคลุมที่หนาอุ่นหน่อยสักตัว ยังสวมไม่ได้ ก็ออกจะน่าเวทนาเกินไป เงินทองที่แม่นมสีสะสมไว้ ทำให้นางสามารถซื้อเสื้อคลุมขีบขนจิ้งจอก คุณภาพดีให้เขาได้ตัวหนึ่ง เพียงแต่ซานหลางขาดแคลนเสื้อผ้าและของใช้จุกจิกมากมายเหลือเกิน จะซื้อเพิ่มทดแทนทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าไปสืบดูก็แล้วกัน โถเอ้ย หัวสมองนางขบคิดไปเรื่องอื่นแล้ว จู่ๆซานหลางก็เอ่ยปากอย่างกระทันหันด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาทำเอานางเกือบทำเข็มแทงนิ้วตัวเองอีกครา ท่านสามีเจ้าคะ ท่านก็เล่าให้ข้าฟังตรงๆไม่ได้หรือ ยายต้องให้ไปสืบหาเองให้ยุ่งยาก พวกเราแม้แต่ราชโองการก็ไม่มี และยุคนี้ก็ไม่มีใครนิยมเป่าชิงเทียนหญิงหรอกนะเจ้าคะ สารภาพตามตรง นางมิใช่คนอารมณ์เย็นสักเท่าไหร่ เพียงแต่ถูกอบรมสั่งสอนมาอย่างเข้มงวด อีกทั้งก็ตระหนักอยู่แก่ใจว่าตัวเองใจร้อน จึงคอยระมัดระวังอารมณ์อยู่ตลอดเวลา แต่ตอนนี้นางแทบจะอดใจไม่อยู่ ร่ำๆจะคว่ำโต๊ะอยู่แล้ว แน่นอนว่าตอนล้มตัวลงนอน อารมณ์ของนางก็ยังไม่ดีขึ้น แต่สามีนางนี่คาดเดาจิตใจไม่ได้เลยจริงๆ เพราะอยู่ดีๆ เขาก็พลิกตัวขึ้นกดทับ ใช้ศอกพยุงตัวไว้ ภายใต้แสงเทียนอ่อนสลัว สองตาดำสนิทและเย็นชาคู่นั้น เป็นประกายขึ้นมาเล็กน้อย ชวนให้คนนึกถึงไฟปีศาจที่วับแวมอยู่ตามสุสาน คนปกติเขาจ้องตาคนอื่นกันอย่างนี้หรือ ที่ร้ายกว่านั้นคือยังบังคับจูบภรรยาตัวเอง ทั้งๆที่เบิกตาจ้องเขม็งด้วย เรื่องที่เขามีอะไรกับจักรพรรดินั้นเป็นเพียงข่าวลือจริงๆ เขาคิดว่าแค่เลียนอย่างคนอื่นทื่อๆ ก็จะทำเป็นอย่างนั้นหรือ นางไม่เชื่อหรอกว่าการจูบต้องใช้การกัด เดี๋ยวกัดตรงโน้น เดี๋ยวกัดตรงนี้ ทั้งยังมีการหยุดคิดอีกด้วย ว่าก้าวต่อไปควรทำอย่างไรดี คราวนี้กลับไม่มีความผิดพลาด ตอนแรกนางยังไม่รู้สึกเจ็บมาก แต่ตอนหลังถึงกับรู้สึกหวาดผวา ย่ำยีกับทรมาน คือสองคำที่สามารถสรุปความรู้สึกได้จากการร่วมอภิรมย์ในครั้งนี้ นางนอนน้ำตาไหลพราก อยากถีบคนป่าเถื่อน ไม่รู้ความคนนี้ให้หล่นตกเตียง แปลกที่ขุนนางบุญขั้นเจ็ดที่ดูผอมเพรียวสะโอดสะองคนนี้กลับแข็งแรงคึกคักยิ่ง เป็นอีกครั้งที่นางนึกด่าตัวเองว่าเหตุใดไม่ฝึกวิทยายุทธให้รุดหน้ามากกว่านี้ หลังจากตักตวงความสุขจนพอใจแล้ว ซานหลางก็ดึงนางให้ลุกขึ้นนั่ง แล้วกอดแรงๆจนต้องร้องอึกอัก หากมิใช่ว่ารู้จักวิชาแพทย์ นางคงเข้าใจว่ากระดูกซี่โครงตัวเองหักไปหลายท่อนแล้ว แต่ยังไม่ทันได้ตอบโต้ เขาก็ปล่อยตัวนาง แล้วนอนขดตัวหันหน้าเข้าหาผนังอย่างเคย ตอนนี้ชักนึกอยากตะกุยพื้น เลียนอย่างแมวขึ้นมาบ้าง หากมีแผ่นไม้หนาหนึ่งชุ่นอยู่ตรงหน้า คงถูกนางตะกุยทะลุไปถึงด้านหลังแล้ว สามีเจ้าคะ กรุณาเอ่ยปากพูดสักคำเถิด ข้าอยากให้ท่านลุกขึ้นมานั่งคุยกับข้าดีๆ แทนที่จะทำตัวพิลึกพิลั่นน่ากลัวแบบนี้ แต่นางเหน็ดเหนื่อยเกินไป พอหลับตาก็จมลงสู่ห้วงนิทรา ตอนสลึมสลือยังรู้สึกเหมือนว่ามีใครมาลูบหน้าลูบตาอยู่นั่น นางง่วงจนลืมตาไม่ขึ้น จึงพลิกตัวหันไปกอดคนคนนั้นเสียเลย ปรากฏว่าอีกฝ่ายสงบเสงี่ยมขึ้นจริงๆ ทำให้นางนอนหลับต่อไปได้อย่างสงบ วันรุ่งขึ้น นางปวดระบมไปทั้งตัว สภาพจิตใจก็หดหู่ ซานหลางกลับไม่เป็นอะไร พออาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ก็นั่งกินข้าวด้วยกัน เหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น เขายังคงสุภาพพูดน้อย จนแทบไม่พูดเหมือนเดิม แม้แต่ตอนจะออกจากบ้าน ก็ยังสั่งว่าไม่ต้องออกไปส่ง จีเสียงกับหรูอี้เบิกตากว้าง ขณะมองคุณหนูของตน โกรธจนหน้าเขียวค้ำ ใช้กรงเล็บตะกุยรอบกรอบประตู ล่อนออกมาเป็นแนว เรียบบางยิ่งกว่าขี้กบ ข้าจะออกไปเดินเล่น ไม่ต้องตาม นางทิ้งคำพูด ก่อนสะบัดหน้าเดินออกไป เรือนปลูกคุณธรรมนั่น ขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่างก็จริง แต่กลับมากมายไปด้วยต้นไม้ พอให้นางเตะระบายความแค้นจนหนำใจ แต่เก่งวิชากรงเล็บเหล็ก แล้วจะมีประโยชน์อะไร เป็นไปไม่ได้ที่จะเอาไปใช้ตะกุยกะโหลกศีรษะซานหลาง สู้เรียนวิชามือขวาจับให้เก่งจะดีกว่า เฮ้อ บังเอิญเสียด้วยที่นางเรียนไม่ดี หายโมโหแล้วก็รู้สึกเสียใจ มิใช่เรื่องใหญ่โตอันใดสักหน่อย เหตุไฉนจึงต้องเดือดดาลถึงเพียงนี้ ดูอย่างท่านแม่สิ ครึ่งชีวิตถูกโรคร้ายรุมเร้า ต้องนอนซมอยู่แต่บนเตียง แต่ถึงกระนั้น ต่อให้เขาไท่ซานมาถล่มอยู่ตรงหน้า ก็ยังหน้าไม่เปลี่ยนสี สมกับเป็นทายาทสตรีเหล็กของท่านฝูซื่อ หันมามองตัวเองบ้าง หากว่ายังหุนหันพลันแล่นใช้การไม่ได้เช่นนี้ต่อไป ชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของท่านฝูซื่อจะต้องถูกทำลายป่นปี้ในมือตัวเองอย่างแน่นอน แต่ต่อให้นางเฉลียวฉลาดเพียงใด ก็ยังอายุน้อย ไม่ทันคิดถึงหลักความจริงที่ว่า ยิ่งสนใจก็ยิ่งอยากให้สมบูรณ์ จนกระทั่งถึงวันส่งท้ายปีเก่า นางจึงพอจะสัมผัสรับรู้ถึงความรู้สึกในใจตนได้อย่างรางเลือน คนทั้งบ้านยกขบวนไปฉลองส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่กันอย่างคึกคัก ที่ศาลบรรพบุรุษ ภายในเรือนปิติสุข ว่างเปล่าไร้ผู้คน มีเพียงโต๊ะเซ่นไหว้ วางไว้ให้อย่างเงียบเชียบ นางกับซานหลาง นั่งคุกเข่าเคียงข้างกัน ตั้งแต่ปลายยามไห่ ไปจนถึงสิ้นยามจื่อ ด้านนอกมีแต่เสียงจุดประทัดเฉลิมฉลอง ยิ่งขับเน้นให้เรือนปิติสุข เงียบเหงาจนเข้าขั้นวังเวง ที่ผ่านมาซานหลางต้องคุกเข่าอยู่คนเดียวเช่นนี้ทุกปีหรือ จื่อซิ่งรู้สึกปวดใจหนึบ ผ่านยามจื่อ ขึ้นปีใหม่แล้ว ซานหลางพันเอ่ยปาก แล้วพยุงนางลุกขึ้น แม่เฒ่าที่นั่งสับประงกเฝ้าอยู่ข้างๆสะดุ้งตื่นมองตาโต แปลกใจว่าปกติท่านสามที่ไม่ชอบพูดจาคนนี้จะนั่งคุกเข่าจนถึงสว่างมิใช่หรือ แล้วเหตุไฉนปีนี้แค่สิ้นยามจื่อก็ลุกแล้วเล่า ท่านสาม นางร้องท้วง แต่ท่านสามซึ่งปกติไม่เคยแสดงอารมณ์กลับชักสีหน้าใส่ เรือนปิติสุขทั้งเรือนคล้ายจะมืดหม่นลงภายในชั่วพริบตา ยายเฒ่าถึงกับเข่าอ่อน แต่พยายามอดกลั้นไม่เผลอทำเรื่องน่าเกลียดออกไป หากใครรู้ว่านางถูกท่านสามทำให้ตกใจจนปัสสาวะแทบราด จะต้องเป็นที่หัวเราะเยาะของคนทั้งบ้านไปอีกนาน ซานหลางไม่พูดอะไรอีก จูงมือจื่อซิ่งเดินลิ่วๆออกจากเรือน หิมะหยุดตกแล้ว แต่อากาศกลับหนาวเย็นลงกว่าเดิม ในความมืดเหลือเพียงแสงสลัวของจันทร์เสี้ยวกับเสียงหัวเราะเบิกบานที่ดังแว่วมาจากข้างนอกกำแพงบ้าน แต่มือที่เกาะกุมนางช่างอุ่นดีเหลือเกิน อุ่นมากเป็นพิเศษ ถูกเขาจูงเดินเช่นนี้ นางรู้สึกสุขสงบเข้าไปถึงจิตวิญญาณ นางพอจะรู้แล้วว่าเหตุใดตอนนั้นตนถึงได้ระเบิดอารมณ์ขึ้นมาอย่างฉับพลัน ช่างเถอะ ต่อให้เขาจูงเดินไปลงนรก นางก็เต็มใจ คืนวันที่1เดือนอ้าย จีเสียงกับหรูอี้กลับจากฉลองเทศกาลปีใหม่ มากราบคารวะ ซานหลางพยักหน้าให้เงียบๆ แล้วเดินออกไป ในใจสาวใช้ทั้งสอง ยังรู้สึกหวาดผวากับข่าวที่ได้รับรู้มาไม่หาย หารู้ไม่ว่าเรื่องน่าตกใจสุดขีดยังรออยู่ภายหลัง เมื่อคุณหนูของพวกนางบอกอย่างไม่สะทกสะท้านว่ามิได้ปิดบังอำพรางท่านเขย นี่มิเท่ากับพวกนางกลายเป็นพวกปากยื่นปากยาว วันๆเอาแต่ซุบซิบนินทาคนลับหลังไปแล้วหรือ สองสาวลอบสะอื้นอยู่ในใจ แรงกดดันเพิ่มขึ้น ดังแบกภูเขาสามลูก เบื้องหน้าคือคุณหนูผู้ร้ายกาจ เบื้องหลังคือท่านเขยผู้น่ากลัว เพราะเหตุใดหมู่นี้การใช้ชีวิตเป็นสาวใช้ถึงได้ยากลำบากนักนะ นิสัยข้าพวกเจ้าก็รู้ดี มีอะไรพูดออกมาให้หมด จือซิ่งสั่งการเสียงเย็นชา ถ้าอย่างนั้นนายอำเภอหรือจะสู้ผู้ดูแลท้องที่ หนำซ้ำผู้ดูแลท้องที่ยังเป็นคุณหนูที่ดุร้ายจนสามารถตะกุยประตูออกมาเป็นแผ่นด้วย ท่านเขยเจ้าคะ ต้องขอประทานโทษ ไม่ว่าเรื่องอะไร พวกเราได้แต่เล่าออกไปตามตรงแล้วเจ้าค่ะ คิดไม่ถึงว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยเมื่อ10 ปีก่อน แต่ทุกวันนี้พวกชาวบ้านยังคงเอามาเล่าต่อกันอย่างออกรส ราวกับว่าเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ ทั้งนี้เพราะสกุลเฝิงเป็นตระกูลใหญ่ในเมืองหลวง ไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น คนย่อมเอาไปซุบซิบนินทา สัมมาหาอะไรกับเรื่องใหญ่โตที่เหมือนกับละครชีวิตแบบนี้ เล่าตั้งแต่ต้น สมัยนั้นศาลบรรพบุรุษสกุลเฝิงยังตั้งอยู่ในบ้าน ทุกปีจะจัดงานฉลองส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เหล่านายผู้เฒ่านายผู้หญิงที่มีฐานะและอาวุโสทั้งหลาย จะมาร่วมเฉลิมฉลองกันอย่างคึกคัก ในวันนั้นการเซ่นไหว้บรรพบุรุษก็ดำเนินไปอย่างที่เคยทำมา ทุกคนถูกเชิญเข้าสู่เรือนปิติสุข เพื่อร่วมโต๊ะอาหารและคุกเข่าเข้าเฝ้าส่งท้ายปีเก่าด้วยกัน ปรากฏว่าขณะที่นายผู้เฒ่าหลายคนตกอยู่ในอารมณ์สุนทรีร่วมกันต่อโคมในศาลาชมหิมะใกล้ๆศาลบรรพบุรุษ ก็พบว่าภายในศาลมีแสงสว่างจ้าผิดปกติ จึงเดินเข้าไปตรวจสอบ พอเข้าไปใกล้กลับเห็นซานหลางกำลังใส่กุญแจ พอส่งเสียงถามเขากลับวิ่งหนี จากนั้นเพลิงก็ลุกไหม้ ตอนนั้นจะชุลมุนวุ่นวายเพียงใดมิต้องกล่าวถึง ศาลบรรพบุรุษคือรากฐานของสกุลเฝิง ประดิษฐานป้ายวิญญาณของบรรพบุรุษทุกยุคทุกสมัย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงแผ่นป้ายคำขวัญเหนือประตูที่จักรพรรดิองค์ก่อนทรงอักษรพระราชทานให้บรรดานายท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือแก่ ต่างช่วยกันกับบ่าวไพร่ดับไฟ ทว่าศาลบรรพบุรุษก่อสร้างจากไม้ทั้งหลัง ภายในยังมีธูปเทียนและน้ำมันซึ่งติดไฟง่าย สุดท้ายนำออกมาได้แค่ป้ายคำขวัญพระราชทาน อย่างอื่นล้วนถูกไฟเผาผลาญจนหมดสิ้น นอกจากนี้ท่ามกลางกองเถ้าถ่านยังพบศพศพหนึ่ง พอตรวจสอบจากรายชื่อบ่าวไพร่ พบว่าขาดหายไปเพียงแค่คนเดียว นั่นก็คือสาวใช้ส่วนตัวของซานหลาง นี่คือการกระทำที่เลวทรามต่ำช้าที่สุด นายผู้เฒ่าเฝิงตัดสินใจกำจัดบุตรเพื่อผดุงคุณธรรมทันที สั่งให้คนไปจับตัวซานหลางออกมาพิจารณาโทษ แต่ต่อให้ตายซานหลางก็ไม่ยอมรับ กระทั่งจะถูกลงโทษก็ยังปากแข็ง นายผู้เฒ่าเฝิงจึงใช้กฎบ้านสั่งโบยตี100 ครั้ง ฝืนอดทนรับทัณฑ์ได้แค่20 ไม้ ซานหลางก็สลบไป ใครจะทราบว่าเหตุการณ์จะเกิดการพลิกผัน อีเหนียงคนหนึ่งของนายผู้เฒ่า ซึ่งแซ่เฝิงเหมือนกัน โถมออกมาคุกเข่าขอร้องด้วยน้ำตา บอกว่านายผู้เฒ่ามีบุตรชายน้อยคน นางในฐานะแม่คนหนึ่ง ยินยอมรับโทษที่เหลือแทนเอง ขอให้สามีไว้ชีวิตบุตรชายคนรองที่เกิดจากเมียหลวงคนนี้ด้วย เฝิงอีเหนียงคนนี้เป็นญาติห่างๆของสกุลเฝิง โดยพื้นฐานแล้วก็เป็นคนสกุลเดียวกัน ความเสียสละของนางทำให้เรื่องเสื่อมเสียนี้ดูดีขึ้นเล็กน้อย นางรับไป80ไม้ มาดว่าไม่ตาย แต่ก็เจ็บหนักจนถึงขั้นกลายเป็นอัมพาต และก็เพราะนางออกหน้า ซานหลางจึงรักษาชีวิตเอาไว้ได้ ผลจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้บิดาซานหลาง ซึ่งเป็นลูกชายคนโตของเมียหลวง สูญเสียตำแหน่งหัวหน้าตระกูล และสูญเสียเงินทอง เพื่อสร้างศาลบรรพบุรุษแห่งใหม่ขึ้นที่ชานเมือง จื่อซิ่งฟังจบจึงถามอย่างครุ่นคิด แล้วเฝิงอีเหนียงคนนั้นเล่า จีเสียงลดเสียงเบาตอบ พี่ชายบ่าวเล่าว่า ต้นฤดูวสันต์ท่านเขยสอบได้ตำแหน่งท่านฮวา ปลายฤดูศาสตร์เฝิงอีเหนียงก็สิ้นใจ และไม่ทราบว่าจักรพรรดิทรงดำริอะไร ถึงกับมองข้ามนายหญิงแห่งสกุลเฝิง ซึ่งเป็นภรรยาเอก แต่งตั้งเฝิงอีเหนียงเป็นอีเหริน และให้นำศพไปฝังไว้ในสุสานของตระกูล เรื่องนี้เป็นที่กล่าวขานกันอย่างอึกกระทึกครึกโครมในสมัยนั้น จื่อซิ่งถอนหายใจยาว ถามต่อถึงเรื่องที่สาวใช้ทั้งสอง รู้สึกว่าไม่สำหลักสำคัญอันใดอีกหลายเรื่อง บางเรื่องสืบถามมาได้ แต่บางเรื่องก็สืบถามมาไม่ได้ เห็นคุณหนูยิ่งรับฟัง คิ้วยิ่งนานยิ่งขมวดแน่น ท่านเขยของพวกนางคงไม่น่าจะเป็น ท่านสามถูกใส่ร้ายแล้ว จื่อซิ่งสรุปเสียงราบเรียบ เรื่องนี้ไม่ต้องสืบถามอีกต่อไป จีเสียงกับหรูอี้มองหน้ากันเลิ่กลั่ก แต่จื่อซิ่งสั่งให้พวกนางกลับไปพักผ่อน จากนั้นก็นั่งเคาะโต๊ะขบคิดอยู่คนเดียว
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ